บางครั้งชีวิตอาจไม่ได้ง่ายอย่างที่หวัง แค่หากเรายังมีความเชื่ออยู่ในใจ ทุกก้าวที่เดินก็ยังมีความหมาย ขอเพียงอย่าหยุดศรัทธาในตัวเอง เพราะทุกเส้นทางกำลังพาเราไปสู่วันที่งดงามกว่าเดิม ทุกเช้าที่ตื่นขึ้น คือของขวัญใหม่จากชีวิต อย่าลืมเปิดรับมันด้วยใจที่ขอบคุณ การเดินทางอาจทำให้เหนื่อย แต่ความหมายของการเดินทางอยู่ที่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ระหว่างทาง ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง เมื่อหัวใจเริ่มท้อ ให้จำไว้ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยฝัน และเรายังมีสิทธิ์ที่จะทำให้ฝันนั้นกลายเป็นจริง ด้วยแรงศรัทธาและความพยายามของเราเอง อย่าหวังให้เส้นทางราบเรียบ แต่จงหวังให้หัวใจแข็งแกร่ง พอจะเดินผ่านทุกขวากหนามไปได้ จงมองไปข้างหน้า แม้ทางจะมืดมิด เพราะเพียงก้าวหนึ่งในความกล้า ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ทางเดินของผู้มีฝันไม่ได้วัดด้วยความเร็ว แต่วัดด้วยความมั่นคงของหัวใจ ในทุกก้าวที่ไม่ยอมถอย ทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง จงอย่าเร่งเปรียบเทียบ เพราะดอกไม้ทุกดอกบานในเวลาที่ต่างกัน ทุกความเหนื่อยคือบทพิสูจน์ของความฝัน และทุกความพยายามคือรากฐานของความสำเร็จในวันหน้า หากวันนี้ยังมองไม่เห็นแสง ให้เชื่อเถิดว่าแสงนั้นอยู่ในตัวเรา เพียงแค่ต้องกล้าที่จะจุดมันขึ้นมาอีกครั้ง ทุกครั้งที่ชีวิตโยนเราให้ล้ม คือโอกาสให้เราเรียนรู้วิธีลุกขึ้นอย่างสง่างาม การเดินทางที่ยาวไกลที่สุดคือ การเดินทางภายในใจที่เราค้นพบว่าแท้จริงแล้วเรามีพลังมากกว่าที่คิด ทุกย่างก้าวของเราคือเรื่องราวที่งดงาม แม้จะเต็มไปด้วยรอยช้ำ แต่ก็เป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าที่จะใช้ชีวิตด้วยหัวใจไม่ยอมแพ้ บางครั้งแรงบันดาลใจไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากช่วงเวลาธรรมดาที่เรากล้าฝันและลงมือทำ อย่ามองเส้นทางของคนอื่นแล้วหมดหวัง เพราะทางของเรามีความงดงามในแบบที่ไม่มีใครเหมือน แม้เส้นทางจะขรุขระ แต่ทุกก้าวของความพยายามคือบทเพลงงดงามของชีวิต ทุกครั้งที่รู้สึกหมดแรง ให้ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเริ่มจากศูนย์ได้ แล้ววันนี้เราก็เริ่มใหม่ได้อีกครั้ง บางครั้งทางเดินแห่งแรงบันดาลใจไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในรอยยิ้มเล็กๆ และคำปลอบโยนจากคนที่รัก เมื่อหัวใจเริ่มท้อให้จำไว้ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยฝันและเรายังมีสิทธิ์ที่จะทำให้ฝันนั้นกลายเป็นจริง ด้วยแรงศรัทธาและความพยายามของเราเอง แรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากการมองเห็นปลายทาง แต่เกิดจากการได้รู้ว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย อย่าเดินด้วยความกลัว แต่จงเดินด้วยความเชื่อมั่น เพราะความกล้าเล็กๆ จะพาเราไปไกลกว่าที่คิดเสมอ จงใช้ความฝันเป็นแสงนำทาง และใช้หัวใจเป็นแรงขับเคลื่อน อย่ากลัวความมืด เพราะดาวดวงเล็กๆ ก็ส่องแสงได้ในคืนที่มืดที่สุด ไม่มีใครเริ่มต้นได้สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนเริ่มต้นได้ด้วยใจ เมื่อกล้าที่จะก้าว ความฝันก็เริ่มมีชีวิตขึ้นมาในทุกลมหายใจ ทุกย่างก้าวบนเส้นทางแห่งแรงบันดาลใจ คือบทเรียนที่ชีวิตมอบให้ เพื่อสอนให้เราเข้มแข็ง และเรียนรู้ที่จะยิ้มได้แม้ในวันที่ไม่มีแสงแดด หากเส้นทางดูยาวเกินไป ให้มองกลับมาดูทางที่เราเดินมา แล้วจะรู้ว่าความพยายามทั้งหมดนั้นมีค่า และไม่มีวันสูญเปล่า แรงบันดาลใจไม่ได้มาจากคำพูดสวยงาม แต่มาจากหัวใจที่ลุกขึ้นอีกครั้ง หลังจากพ่ายแพ้ จงภูมิใจในทุกบาดแผล เพราะมันคือร่องรอยของคนที่ยังไม่หยุดเดิน ทางเดินของชีวิตไม่เคยง่าย แต่ทุกก้าวที่เราเดินคือเครื่องพิสูจน์ว่าเรายังศรัทธาในตัวเอง อย่าหยุดเพราะความเหนื่อย แม้เพียงก้าวเล็กๆ ในวันนี้ ก็อาจเป็นก้าวใหญ่ที่สุดในวันพรุ่งนี้ ทางเดินแห่งแรงบันดาลใจไม่มีวันสิ้นสุด เพราะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ หัวใจก็ยังสามารถฝันและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่าท้อเมื่อยังมองไม่เห็นผล เพราะเมล็ดแห่งความพยายามต้องใช้เวลาในการผลิบานเป็นดอกไม้แห่งความสำเร็จ ทุกก้าวที่กล้าคือการเอาชนะความกลัวทีละนิด และทุกครั้งที่ไม่ถอยคือการประกาศกับโลกว่าเรายังเชื่อในฝัน แม้จะมีใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ก็อย่าลืมว่าทุกความยิ่งใหญ่ในโลกนี้เริ่มต้นจากคนที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ การเดินทางแห่งชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเรียนรู้ที่จะใช้ทุกวันให้มีคุณค่ามากที่สุด อย่ารอให้โชคชะตาพาไป จงสร้างเส้นทางด้วยสองมือของตัวเอง เพราะแรงบันดาลใจแท้จริงคือการลงมือทำในวันนี้ หากทางข้างหน้าดูสับสน ให้หยุดหายใจลึกๆ แล้วถามหัวใจตัวเองว่าเรายังอยากเดินต่อไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ก็ไปต่อ จงเชื่อในพลังของการเดินต่อ แม้จะช้าแค่ไหน เพราะทุกย่างก้าวมีคุณค่ามากกว่าการยืนอยู่กับที่ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในความสุขของการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ เติบโต และรักตัวเองมากขึ้น แรงบันดาลใจมักจะเกิดขึ้นในวันที่เราอ่อนแอที่สุด เพราะนั่นคือหัวใจเราได้เรียนรู้ว่าความหวังสำคัญเพียงใด ความฝันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่มีความหมายต่อหัวใจเราก็เพียงพอ เพราะสิ่งเล็กๆจากใจจริงมักสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ทุกครั้งที่ล้มให้รู้ไว้ว่าพื้นดินที่ทำให้เราเจ็บนั้น คือครูที่กำลังสอนเราให้ยืนได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม หากวันนี้ยังไม่ถึงเป้าหมาย อย่าได้เศร้าไป เพราะทุกวันที่เรายังเดินอยู่ อาจจะเป็นวันให้เราใกล้ความฝันมากกว่าเดิม เส้นทางของคนที่มีความฝันไม่เคยราบรื่น แต่ทุกอุปสรรคคือเครื่องพิสูจน์ว่าเรายังมีหัวใจที่แข็งแกร่ง พร้อมสู้ไม่ถอย ความมืดไม่ได้มีไว้ให้เรากลัว แต่มันมีไว้ให้เราเรียนรู้ว่าแสงเล็กๆจากใจเรานั้นสว่างกว่าที่เราคิด อย่าเพิ่งหมดหวังในวันนี้ เพราะวันพรุ่งนี้อาจเป็นวันที่แสงแห่งฝันเริ่มเปล่งประกาย เชื่อในเส้นทางของตัวเอง เชื่อในหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ แล้วคุณจะได้พบความงดงามที่ชีวิตตั้งใจมอบให้เสมอ แล้วพบกันใหม่ที่ Beyond คำและความรู้สึก สวัสดีค่ะ